สวัสดีครับ เรามาต่อกันในบทที่ หก กันเลยนะครับ โดยบทที่ หก เนี่ย เป็นเรื่องของการใช้ Orchestrator Asset นะครับ Process ที่เราจะมาทำกันคือ เราจะใช้ตัว Asset เนี่ย เป็นการเก็บค่า Username Password กรณีที่ robot เรียกใช้งาน ซึ่งจะถูกเข้ารหัสไว้ที่ Orchestrator ครับทำให้การเก็บข้อมูลดังกล่าวมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
เราไปทำ process กันเลยดีกว่าครับ อ่า ให้ทุกคนนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ผมขออนุญาต copy ไปวางเลยครับผม แนะนำเป็นตัว ไอ อี นะครับ ให้ทุกคนใช้ ไอ อี กัน นี่นะครับ หน้าตาเว็บไซต์ที่เราจะทำ process กันในวันนี้ ให้ทุกคนไปลงทะเบียนก่อนครับ กด Register ครับ ของผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมี ไอ ดี Password ใช้แล้ว ทุกคนก็หลังจากลงทะเบียนเสร็จนะครับ ให้เราปิดหน้านี้ไปก่อนครับผม อ่า ดังนั้นนะครับ ให้เราเปิดตัว Orchestrator ครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Asset นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับผม แล้วก็คลิกบวกครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ Asset Name ผมขอตั้งชื่อว่า Web Page นะครับ ชนิดตัวแปรเป็น type ข้อความนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเว็บไซต์ก็คือ ยู อาร์ แอล ต้องการให้บอทเข้านะครับ ผมเก็บไว้ตรงนี้แล้ว ขออนุญาต Copy นะครับ มาวางตรงนี้ได้เลย แล้วก็ให้ทุกคนกด Create เลยครับผม อ่า หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาสร้างอีกหนึ่งตัวนะครับ คลิกเหมือนเดิมครับผม
ตรงนี้ผมขอตั้งชื่อว่า Credential นะครับ
C E D E N T I A L
ชนิดของตัวแปรก็จะเลือก Credential เหมือนกันครับผม
ก็ username password นะครับ username password ก็คือที่ทุกคนได้ register ไปเว็บไซต์สักครู่นะครับ ให้นำมากรอกตรงนี้นะครับ อ่า ของผมขออนุญาตกรอกเลยครับผมแล้วก็ทุกคนกรอก password ด้วยครับ หลังจากกรอกเสร็จแล้วกด create หนึ่งครั้งครับผม อ่า เราก็จะสร้างตัวแปรเก็บไว้ใน Orchestrator แล้วครับ ดังนั้นนะครับให้ทุกคนไปที่โปรแกรม UiPath ครับ กด New Sequence ครับผม ผมขอตั้งชื่อ Process ว่า Advanced Training ครับ Orchestrator กด Create เลยครับ หลังจากสร้างเสร็จปุ๊บ กด Activity หนึ่งครั้ง หา Activity ที่ชื่อว่า Get Asset เลยครับผม ก็คือตัวนี้ ให้ทุกคนลากมาเลยครับ หลังจากนั้น คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งครับ ปุ๊บ แล้วก็ไปที่ช่อง Input ครับ ตรงนี้ให้ทุกคนใส่ชื่อเว็บเพจนะครับ ก็คือที่เราไปตั้งไว้ใน Orchestrator ชื่อต้องตรงกันด้วยครับผม อยู่ภายใต้ Double Quote นะครับ ก็คือเว็บเพจที่ผมตั้งไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ช่อง Output นะครับ ให้ทุกคนคลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็คลิกขวาครับ เลือก Create Variable ครับ ให้ตั้งชื่อว่า Get Asset นะครับ อ่า ก็จะได้แล้ว หลังจากนั้นนะครับ ผมต้องการเปิดเว็บไซต์ที่ผมได้ให้ทุกคนเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ แต่เราจะให้บอทเป็นคนเปิดนะครับ ก็คือเว็บไซต์นี้ เราก็ใช้ Activity ที่ชื่อว่า Open Browser ครับผม ก็คือตัวนี้ให้ทุกคนลากมาเลยครับ ส่วนตรงนี้ผมให้ตั้งชื่อว่า get ก็คือตัวนี้เมื่อสักครู่ที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำอะไรต่อ เราก็ไปหา Activity ในการรับ Username Password นะครับ ก็คือใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ลากลงมาเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปช่อง Input ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่ชื่อ ตามที่เราตั้งไว้ใน Orchestrator เมื่อสักครู่นะครับ ผมตั้งชื่อว่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เราไปตรงช่อง Output นะครับ ตรงช่อง Output ให้เราคลิกขวาหนึ่งครั้งครับ กด Create Variable เลยครับ ตรงนี้ให้ตั้งชื่อว่า หรือทุกคนจะตั้งชื่อที่คนจำได้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นให้ไปที่ช่อง Username ต่อนะครับ กดคลิกขวาหนึ่งครั้งครับ เหมือนกันครับ Create Variable ครับ ผมขอตั้งชื่อคล้ายๆกันนะครับ อันนี้เป็น User หลังจากนั้นนะครับ เราต้องการไปกรอกข้อความที่รับมาจาก Orchestrator นะครับ ใช้ Activity ที่ชื่อว่า Type Into นะครับ ให้เราลากมาเลยครับ หลังจากที่ลากเสร็จปุ๊บ ตัวนี้เราต้องไปคลิกตรงช่องของ Username นะครับ ก็คือช่องของอีเมล คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้ไปเลยครับ และตรงนี้ให้เราพิมพ์ตัวแปรที่เราเก็บไว้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือตัว username นะครับ หลังจากนั้นให้เราไป activity ที่ชื่อว่า ตัวนี้เลยครับผม จะเป็นการกรอก password นะครับ ให้ลากมาใส่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ไปที่ช่องนี้ครับผม ตรง input ครับ เลือกตัวแปรที่สร้างไว้นะครับ ก็คือตัว pass นี้ กดไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราคลิก create ตรงนี้หนึ่งครั้งครับ ไปที่ช่อง password ครับ หลังจากนั้นเราต้องคลิก Login ถูกไหมครับ เราจะไปใช้ Activity ที่ชื่อว่าคลิกครับผม ก็คือตัวนี้ผมเจอแล้วครับ ผมลากมาใส่เลยครับ ไป Indicate ครับผม กดที่ช่องคลิกครับ อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมา รันไฟล์ดูนะครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นบอทก็จะทำการกรอก username password แล้วก็ทำการล็อกอินเรียบร้อยครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ของตัวนี้ได้ครับผม อ่า process ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของบทนี้
แล้วถามว่านำ process นี้ไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้าง เราสามารถเก็บข้อมูลที่สำคัญ และอยู่ในชั้นความลับ เช่น Username password เป็นต้น ไว้ที่ Orchestrator ได้ โดยไม่ต้อง download application เข้ารหัสให้ยุ่งยาก เนื่องจากตัว Orchestrator เอง สามารถสร้าง แก้ไข หรือลบ และสามารถเข้ารหัสข้อมูลที่สำคัญได้ เหมาะสำหรับเก็บชุดอีเมล Username Password หรืออื่น ๆ ที่ใช้ใน process ได้สำหรับบทเรียนต่อไปเราจะมาเรียนในเรื่องการใช้ตัว trigger งั้นผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ
INETMS Innovation is our business.